สิบ มหันตรทุกกวิสัชนา สองร้อยสามสิบสอง สัจจะสองเป็นสารมณะ นิโรธสัจเป็นอนารมณะ ทุกขสัจเป็นสารมณะก็มี เป็นอนารมณะก็มี สัจจะสามเป็นโนจิตตะทุกขสัจ เป็นจิตตะก็มี เป็นโนจิตตะก็มี สัจจะสองเป็นเจตสิกะ นิโรธสัจเป็นอเจตสิกะ ทุกขสัจเป็นเจตสิกะก็มี เป็นอเจตสิกะก็มี สัจจะสองเป็นจิตตสัมปยุต นิโรธสัจเป็นจิตตวิปยุต ทุกขสัจเป็นจิตตสัมปยุตก็มี เป็นจิตตวิปยุตก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นจิตตสัมปยุต แม้เป็นจิตตวิปยุตก็มี สัจจะสองเป็นจิตตสังสัฏฐะ นิโรธสัจเป็นจิตตวิสังสัฏฐะ ทุกขสัจเป็นจิตตสังสัฏฐะก็มี เป็นจิตตวิสังสัฏฐะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นจิตตสังสัฏฐะ แม้เป็นจิตตวิสังสัฏฐะก็มี สัจจะสองเป็นจิตตสมุฏฐานะ นิโรธสัจเป็นโนจิตตสมุฏฐานะ ทุกขสัจเป็นจิตตสมุฏฐานะก็มี เป็นโนจิตตสมุฏฐานะก็มี สัจจะสองเป็นจิตตสหภู นิโรธสัจเป็นโนจิตตสหภู ทุกขสัจเป็นจิตตสหภูก็มี เป็นโนจิตตสหภูก็มี สัจจะสองเป็นจิตตานุปริวัตติ นิโรธสัจเป็นโนจิตตานุปริวัตติ ทุกขสัจเป็นจิตตานุปริวัตติก็มี เป็นโนจิตตานุปริวัตตะก็มี สัจจะสองเป็นจิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะ นิโรธสัจเป็นโนจิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะ ทุกขสัจเป็นจิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะ ก็มี เป็นโนจิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะก็มี สัจจะสองเป็นจิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะสหภู นิโรธสัจเป็นโนจิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะสหภู ทุกขสัจ เป็นจิตตสังสัตถสมุฏฐานะสหภูก็มี เป็นโนจิตตสังสัตถสมุฏฐานะสหภูก็มี สัจจะสองเป็นจิตตสังสัตถสมุฏฐานานุปริวัติ นิโรธสัจ เป็นโนจิตตสังสัตถสมุฏฐานานุปริวัติ ทุกขสัจ เป็นจิตตสังสัตถสมุฏฐานานุปริวัติก็มี เป็นโนจิตตสังสัตถสมุฏฐานานุปริวัติก็มี สัจจะสามเป็นพาหิระ ทุกขสัจเป็นอัจฉติกะก็มี เป็นพาหิระก็มี สัจจะสามเป็นณอุปาทา ทุกขสัจเป็นอุปาทาก็มี เป็นณอุปาทาก็มี สัจจะสามเป็นอนุปาทินนะ ทุกขสัจเป็นอุปาทินนะก็มี เป็นอนุปาทินนะก็มี